โลยีเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ใกล้ตัวเราเข้ามาเรื่อยๆทุกวัน
ค่ะ
ฮะ
นะครับ ทีนี้ก็อาจจะมีหลายๆท่านอาจจะนึกถึงอะไรคือ Cloud Computing ใช่ไหมครับ
ฮะ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วบางคนบอกว่านั่งทำคอมพิวเตอร์อยู่บนเครื่องบิน
ค่ะ
นะฮะก็เรียกว่า Cloud Computing
อืม
นะครับแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นการผสมผสานนะครับ เทคโนโลยีนะครับสมัยใหม่ในปัจจุบันนี้เข้าด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเทคโนโลยีของเรื่อง virtualization นะครับ ก็คือเทคโนโลยีเสมือน นะครับ เทคโนโลยีของการทำ utility grid ต่างๆ ที่เข้ามานะครับ
ค่ะ อืม
รวมทั้งการทำงานที่เป็นในลักษณะที่เป็นเว็บนะครับ สองจุดศูนย์ หรือนะครับหรือบางคนอาจจะคุ้นเคยในแง่ของ social network หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันได้เกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นส่วนที่จะผลักดัน นะครับ ซึ่งแนวโน้มเนี่ยก็เริ่มมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นคลาวด์ก็จะเป็นสิ่งที่คนเริ่มพูดถึงกันบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันนี้ครับ
ฮะ
อืม ค่ะ แล้ว IBM เข้าไปมีส่วนในส่วนของ Cloud Computing ยังไงคะ เราวิจัยเราสนับสนุนหรือว่าเรามีการศึกษาเรื่องนี้ยังไงกันคะ
อืม
ครับ จริงๆ แล้วถ้าพูดถึงเทคโนโลยีเรื่อง Cloud เนี่ย IBM เนี่ยมี underlying เทคโนโลยีมากมาย
อืม
ที่จะเข้ามา support เรื่องนี้นะครับ ซึ่งจริงๆ
ค่ะ
แล้วในแง่ของแนวโน้มเนี่ยปัจจุบันนี้ทุกคนคงคงจะมีความคุ้นเคยเรื่องนะครับ นะครับเว็บ socialize นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่อง Facebook หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ครับ
นะครับ ก็เป็นเทรนด์นะครับที่ทุกคนเริ่มจะคุ้นเคยแล้วก็เริ่มใช้มัน
อืม
นะครับในขณะที่ถ้าคุณพูดถึงฮาร์ดแวร์หรือพูดถึงซอฟต์แวร์อันนั้นคงไม่ใช่คลาวด์ นะครับ
ค่ะ
มันจะเป็น activity based นะครับเป็นออนไลน์แอปพลิเคชัน
ค่ะ อืม
ต่างๆนะครับ ที่นะครับสามารถที่จะใช้ device ต่างๆ ที่จะ connect หรือเชื่อมต่อเข้ามานะครับ
ค่ะ
โดยที่ใช้งานเทคโนโลยีของเว็บ สองจุดศูนย์ เป็น base
อืม
นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ได้เริ่มผุดขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับ เนื่องจากมีแรงผลักดัน ในหลาย ๆ ส่วน ไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มในแง่ความต้องการเรื่องการประหยัดพลังงาน
ครับ
ค่ะ
นะครับ การที่เราสามารถที่จะมีมี share resource หรือว่ามีอะไรที่เป็น virtualize หรือว่า consolidate เข้ามานะครับ
ค่ะ
ก็จะช่วยลดในแง่ของค่าใช้จ่ายเรื่องนี้
อืม
ในแง่ของนะครับ นะครับ เริ่มใช้งานหรือว่าเริ่มที่จะ deploy
ค่ะ
นะครับแอปพลิเคชันหรือว่า solution ต่างๆทางด้าน ไอ ที นะครับรวมทั้งการเจริญเติบโต แล้วก็นะความต้องการทางด้าน demand ทางด้าน ไอ ที ที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
อืม
นะครับ
อันนี้ก็คือการที่สิ่งที่
ครับ
IBM วิจัยขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ ทีนี้มันค่อนข้างที่จะ เราอาจจะเป็นคนใช้หรือว่าไม่ว่าจะเป็นองค์กรเองเนี่ยอาจจะจับต้องไม่ไม่ไม่ได้ ถ้าถ้าถ้าบอกเป็นแบบนั้น
เป็นนามธรรมเลย
อ่า เอาเป็นแบบที่เราเห็นชัดเจนนะคะ ตอนนี้ทาง IBM ได้ใช้ Cloud Computing แล้วหรือยังคะ
ในแง่ของ Cloud Computing เนี่ยเราเรามีใช้ในส่วนของที่เป็นระบบที่ภาย ขึ้น
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่ง Cloud Computing เนี่ยจะแบ่งออกเป็นกลุ่มเนี่ยใหญ่ๆอยู่สามกลุ่ม
อืม
ครับสิ่งแรกก็คือเป็น Public Cloud นะครับคำว่า
ค่ะ
Public Cloud ก็เหมือนกับเราเป็นคนใช้นะครับเราไปใช้นะครับ Cloud สาธารณะ
อืม ค่ะ
นะครับก็จะเริ่มมี tools เริ่มเริ่มมีสิ่งต่างๆเข้ามามากขึ้น
ค่ะ
นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ในการเป็น element ของการทำพวก application development
ค่ะ
นะครับการที่จะมี tools หรือมีเครื่องมือต่างๆที่จะช่วยเหลือนะครับ ส่วนที่สามก็จะเป็นนะครับ application as a service
ค่ะ
นะครับ อันนั้นจะอยู่ในระดับ application แล้ว ซึ่งอันนั้นจะเป็นสิ่งที่เราเข้าใจง่ายสุด
อืม ค่ะ
นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นอย่างอย่างในปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ
IBM เองก็เพิ่งจะเปิดเปิดตัวนะครับซอฟต์แวร์หรือว่าเป็นเรียกว่า software as a service นะครับ ในแง่ของตัว Lotus Live
อืม
นะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่จับต้องได้แล้ว และคนส่วนใหญ่คุยแล้วจะจะเข้าใจง่ายขึ้น
อา
นะครับซึ่งก็ก็จะเป็นการให้บริการนะครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็น business online